สวัสดีครับ วันนี้ FC มาเยี่ยมมายาม มาจากบ้านอะไรเด้อ
บ้านนนสำราญครับ
ฮะ
ทางแถวตำบลนอนเงินเชียงยืนนะครับ
เราทางเชียงยืนเนาะ ครับขี่รถมา เมื่อนี้น้องเขามาเยี่ยมมายามครับโอ้ยขอบคุณขอบใจหลายครับซื้อตำปลามาสู่กินทำ <laughs> ตำปลาลูกชิ้นมาสู่กินครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไทยบริการได้ไทยบนหลอดเลยครับ
โอเคโอเคเอา
ลุยลุยลุย
อืม
เอาไปตั้งกล้องเช็ดกล้องกันนะเอาเรากินก่อนเลยตั้งกล้อง
ปลาลูกชิ้นครับมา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  ครับ อันนี้มาได้หลายคนที่มากันนั่งกินน้ำกันเนาะพี่หลาเนาะครับออกกล้องออกคลิปน้ำกัน <laughs> อยากออกกล้องออกคลิปกะ สีจัดการด้วยประเทศไหนครับ <laughs> ขี่มอไซค์มาครับผม รุ่นเดียวกันเมื่อเลยวะน้องเนี่ย
ครับไอ้น้องกันนี่แหละครับ
ไอ้น้องกันนี่ครับ
พี่น้องกันเบิดนี่นะครับ
โอ้บ่
ลูกพี่ลูกน้องครับ
โอ้ที่
ครับมานี่
โอ้แต่ญาติพี่น้องอ๋อ
ไฟใหม่ตัวทางหนูไฟแห้งหรือเปล่า
วันได้
ไหนทำกันแล้ว
เปิดกันนะครับเปิดมาเลย
เอารูดไม่กันไหมเลยเอารูดแบบนี้
ใส่ก็ได้
เรากินกันเลย
เลยเลย
ครับ
หอยไม่มีปัญหา
หอยเบิด
ไม่เบิดเนี่ย ถ้าเบี่ยง
เปิดลูกชิ้นมากินจักหน่วยนี้
โอเคฟังแล้วเปิดกันนะ
ครับมานำบัตรนำบัตรที่นี่ฮะ
ใช่ไหม
ไม่ได้บาทได้เหรอขาด
ดูที่เราลูกชิ้นแบบนี้
อาบาทเมื่อกี้นี่เห็นว่ากระไร
นั่งเนี่ยนั่งยิ้มกันนี่
อ๋อมึงกล้องนะมึงกล้องนะ
ครับครับ
มึงก็อายกล้อง
เรื่องลูกชิ้นเมื่อกี้
นี่ไปอยากอายหรอกทำรอทำรอ
ทำรอ เปื่อยก่อนเปื่อยก่อน
เหมือนอ่ะ
โอ้ขันฝนตกมึงผมมาไต่อึ้งมาฝากอายอยู่
ผมว่าจะต้มอึ้งไม่กินอยู่
เฮ็ดออกเลยเหรอ
ไอ้กินลาบเป็ดเป็นบ่ กินได้ยังบ่
กินได้อยู่
เอาเป็ดมาเห็ดนี่
สองที่เอาบ้านมาว่ากูไม่เป็ดออกเป็ดให้เขา
มันบอกว่า
มึงกูไปอยู่นี่เสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวไปทำงาน
นี่ก็ฉีดไกลๆทางนี้คือ
ลองใช้ที่เราเลย
ไอ้มือเลี้ยงมาก็ต้มเป็ดกินมาได้ ไม่เปียดอยู่ คือว่า
คือเอามาเลย
เสาร์อาทิตย์นี่แหละ หาเบิ่งกันเดี๋ยวผมมีโทรหานะครับ
โอ้ยังไงเลย
โอ้เป็ดตัวงามไม่ดีเป็ดอันนึงก็ว่า
เป็ดปักกิ่งเป็ดแก้ว
เป็ดแก้ว
ก็มีผู้สาวมาดิครับ
มาแล้วก็ไหน
มาก็เดี๋ยว
มาเพื่อนกูป้อนมึง
ตุ๊ดตุ๊ดป้อนกูในตุ๊ด
โอเค
ยอดครับ
สุดยอด
ต้องมันเสียบอ่ะ
แม่
จับสี่โมง
มามานั่งมานั่ง
กินเราจะไหวนี่
ตักไม่กินเนี่ย
มาปูดวงเด้อคว้าปูดวงเด้อ
จัดไปจัดไปไม่ได้เงินมาอะไรเนาะสี่เหลี่ยงเลยเหรอ
เนี่ยอยู่ด้านนี่ก็มีขายเหมือนดีว่ะเห็นอยู่เด้
กูไป
มันไฟแดงนี่แม่ไม่ไหว
เดี๋ยวผมขางัวมาให้กิน
ขาผู้เดียวเนาะ
หัวลวงเนาะ
โอ้ยพี่แห้งเนาะว่าสิมาแต่โดนแล้วบ่เคยบ้าง เมื่อบ้านก็มา
ว่างว่าสิมาครับรถบ่ครบ
กัน
แม่นน้อง
มึงอยากมาขับนะ
ย่านว่ารบกวนอ้ายนะคันว่ามาคำ
ครับแม่นอยู่หรอครับข้าวหลามคำ
ผมก็อยากมารบกวนไอ้ดอกคันมันค
หางเดียวมาหาไม่เห็น
แม่น
เขาไม่เป็นอะไรที่ดีนะทักถามก่อนมา
ได้ก็มีอยู่
มันเพจปลอมหลาย
ไม่เพียบปลอมไหมครับ
งานเพจปลอมร้ายครับ
นะครับในเพจผมเห็นแต่เพจปลอม
มันต้องไปทักเพจปลอมกับทักเพจกับซ้ำนั่นนะ
นั่นจับไปบ่ตอบหรอก
โอ้ผมเห็นเพจปลอมในเฟซหลายหลายเด้
นมน้ำขามลง
ปวดลาย ยานเดี่ยวเนี่ยนี้
ตกไก่บ่ผม
ไก่เพื่อน
บ่รู้
ไกลเพิ่น
จมมื้อนี้มันได้กลับที่ดุ่มแล้ว
จุ่มเปี้ยเนาะ
ไม่
งามไก่
ว่า ว่าต้องติดต่ำเลย
ปึ้งเนี่ย
ให้ตัวทางนี้บ่บาดหัว
ตักมาปอนแน่
โอ้ยยังเขามา
ตัก
ไอ้ไม่ได้
ชิมก็คือไง
ไอ้ไม่ได้ไปลงท่านอยู่วัดพูนดิครับ
คุณจักว่า
ท่าน
นะครับตอนบ้านตอนอะไรวะ
เอาไก่ด้วยด้วยล่ะ
มัน
เป็นบ่
เรื่อยแล้ว
ตอนหมอลำไหม
โว้ยว่า
หมอลำหลายยังไง
วันที่ 27 28นะลุงท่านนะครับที่วันพูนตอนท่านมา
เอาบ่
ผู้ใดเขียนอย่าง
หลายนั่นหลาย
เกิดไปมันนี่คุณนี่ไม่หลังวัดมัน
โอ้เปิดทางวันไหน
นี่ยังไม่
รถไถเที่ยวเลย
ไม่ครับไป
เงียบแท้
กลางเสียบเลย
กำลังได้ทีนะ
ชิ้นเสียบมันกลับสีแค่นั้น
มีเงินอยู่วัน
มันเศร้าอยู่
ผมมีอยู่สาวหนึ่ง
เราไปซื้อชิ้นเอากลับฝากแม่กู
โอ้ยว่า
พูดกับสี่กินแล้วเคย
ฝากที่น้ำไหมล่ะ
เนี่ยไปพร้อมกันครับไหม
โอ้
ครับก็บอกที่เลยมันยังไม่ได้ย้อนสอนดูงั้นมันย้อนสอนมารถแป้งตามกูแตะ
แนวกินกับตำมะฮุ่งยอดมะกวางโอ้ยสุดยอดเลย
แล้วมาไปถึงช่วงมัน
เอายอดนี่ไง
เอาอย่างเดียว
เราจะกินด้วย
ก็กินอะไร
เดี๋ยวผมกินคนเดียวแมงกูเสียบเบิดปากแล้ว
กินอื่น
โอ้จับด้วย
เอาคนเผ็ดแรง
ไม่เสียบ แล้วก็รู้สุดน้ำมันเขากล่องมาเลย ใช่ไหมเสียงมันเขาบ่เนี่ย
สดน้ำสดน้ำ
เสียงมันเขาอยู่บ่
เขาจะเนาะ
สด
โอ้
ยเปลี่ยนสมัครว่ะ
ยอด
อีกแล้วพี่
ไม่
บอกว่าซื้อสองพวกว่ะ
เดี๋ยวคือพาไปแถวอย่าง
เราไปใช้ยินบอกอยู่
หนูไม่ได้บอกกูไปอย่างเดียวกู
โอ้ยที่ไหนที่ไหนสองผมจะไป
อ๋อไปปูปูปู ก็ต้องมีหายต่ำเสียบอ่ะ
ห่วย
เสียครับเสียดิ
ตัดออกนะครับตัดออกตัดออก
ว่าผมโบราณเนี่ยเสียบเลย
เอา เบียร์นะครับมือเร็วเนี่ย
หนักมึงมีทั้งหมด
เออเป็น
น้ำนี่เพิ่นมีหรอกมีอยู่มาไหร่ น้ำไม่กินอยู่หรอกเนาะ
มีอยู่
ไอ้มีน้ำแข็งมาครับ
ไม่มีเหรอครับ
โอ้น้ำแข็ง
ธรรมดาธรรมดาน้ำธรรมดากินเนี่ย
ไปเดือนน้ำแข็งนะวะ ไก่วะ
เอาไปกินผักกันเนาะ
น้ำแข็งเยอะ
กินโลด
เราไปเที่ยวออกให้ไปเนาะ
ปั๊มน้ำมันนี่ด้วยร้านอาหารตามสั่ง
ซีในเปียงไปขี้ไปไอเปียง นี่กัปตันไปน้ำเหล้าในถ้วยซื้อน้ำเป๊ปซี่
ไปไปไป
เพื่อกูยืมรถได้เด้อ
น้ำมันมือเริ่มเติมอยู่
ทางเลยกู
ปล่อยอะไรขี้เราชอบแห้งหมอบข้างด่วน
โอ้หมอบด่วนนี่ไก่
แมงเก่าหานี่ไม่ได้พี่เมียมนี่แหละ
นั่นเดี๋ยว
เรือ
แข้งอยู่ปากกระส่วนเนี่ย
มันไม่มีตัวหาธรรมดา
มีเก่าหนึ่งป่ะ
มีตัวนอ
นะครับยืมแข็งครับ
เดี๋ยวน้ำมาให้
ยังเขากว้างกว่า
ได้เนาะ
ไอ้มันตาหลอกเด้อไหนมันของกว้างเลยเสียงยกว่า
สุดยอดครับมื้อนี้มาหาได้อันครับโอ้
ไม่ปัญหาช่องง่ายเขาก็กล้าว่ายังดอก
ครับ
ใช้สิว่ามันบอกด้วย
มื้อนี้มาหานายอันครับภูมิใจแล้วครับ FFC โดนนะครับ
มันจะนอนบ้านในอันครับวันนี้ครับคิดว่าฝนตกถ้าฝนนอนมาตกครับเจอโอกาสมา แล้วเราเปิดเครื่องเสียงฟังจะเติมสองเติม
เออนอนแล้วว่ามันบ่มีไฟมีไฟอยู่บ่
มี
มีแล้วเนาะ
นี่ติดกับมังจ่อยเลย
มีบ่ล่ะ
เดี๋ยวเธอนาผมเอาเป็ดไม่สู้กินมันกิน
นี่สายไฟต่อ
คุณเลยคุณน่ะ
เบี้ยครับเป็นยังไง
มีอยู่
มีต้องเปิดเติมอยู่ตรงว่านี่ว่าเงี้ยเราจะบุญแก่ป่านนี้ดิ
นายอัน
สงสัยยังอยู่เส
โอ้มึงข่อยมาเฮ็ดงานที่ผ่านดูอยู่ขัน
เดี๋ยว
บอกไอ้ก๊อบแว่เขามาว่าเฮาแฝงมือหลังบอกไอ้ก๊อบแว่เขามา
ขี่รถใหญ่เข้ามา
แว่เขามาซื้อ
เราที่บอกเขากวางรถใหญ่บุญนอกกำลังใหญ่เข้ามา
ผมครับ
ผมก็เลยนะ
ไอ้เป็นเฮ็ดแล้วโดนไปนี่ถนน
ก็ตะเลี้ยวว่างั้นได้เด้เนี่ยนะน้อง
เอาเพิ่นบ่เห็นถนนเพิ่นบอกน้ำไอ้บ่ เพิ่นบอกน้ำไอ้บ่ตอนเพิ่นไม่เห็นถนน
บอกกับ FC ไอ้ก็มีด้วย
โอ้เพิ่นขอถ่ายคลิปนำมันบ่
เออมาขอถ่ายรูปไว้อยู่ พวกนี้ถนนนี่นั่งแต่เขาจะละว่างกดหินได้มีทั้ง
เขาเทศรวดเดียวเดียวเลยครับ
บ่เดี๋ยวเขาจะใช้เวลา3-4มื้อแล้ว
ไหวอยู่ครับ
2-3มื้อ
คือว่าไปที่บ้านเฮาดูน
อันนั้นผมอาทิตย์หนึงมันยัง
แล้วลูกลังท่านหลาด
นั่นบ่
เก่งที่แตกดูกลงกล่อง
เฮ้ยบ่แตกแล้ว
แตกสั่วหลวงอ่ะ
อืม
เอามาตักตัก ไอเปลี่ยนตักให้ค่อยนะเฮ้ยสมพักบุก
ฮะ
สมปัก
ไอ้ว่ากันเที่ยวนาแล้วผมโทรมาหาเลยครับผมสิมาเล่นน้ำเลย
ได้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 
เดี๋ยวถ้ามีเวลาจริงๆผมสิเอาเป็ดมาขากินตัวนึงครับ
มาตัวสองแล้วของนี่เนี่ย
มีเครื่องปรุงอยู่นะครับเนาะ
มี
ต้มแซ่บๆ
เราต้องถามเราที่บางมือเราไปถ่ายคลิป
ผมดีๆใส่ใบมะขามก็แซ่บ
เออ ไปบักขามเนี่ยมาแซ่บ
ลงคลิปนั่นคนมึงน้ำลายไหลไปเนี่ย
กันไกลเห็น
ก็เนี่ยอันนี้ลง YouTube ด้วยบ่
ลง YouTube ซื้อเลย
ลงเพจ
ลงเพจไว้
เอ้ยบ่เดี๋ยวลงเพจแล้วลง YouTube ตอนมาก
ในเพจเราเสียนบ่เลย
เพจปลอมดิ
เพื่อเพจปลอมมาไปดูดิ
แล้วกูถูกแมง
เดี๋ยวผมไปพ่อผมมึงกับพ่อผม FC กันครับ แม่นครับ
อ๋อ
ผมก็บอกเพิ่นว่าผมมาหานายอันผมมาสิล่ะ
เอาพอตัวอันตัวอายุปีแล้วนะ
ครับ
ตัวอายุปีแล้วนะ
มัน
โอ้17แล้วครับ
17ปี
แม่นครับ
17โอ้โหอายในวันตัว20กว่าเลย
โอ้โห ผมไม่ใช่อยู่ในได้
อืมจักแล้วไอ้ในวัน
เอ็มจู17ว่ะ16ว่ะ
โอ้17
17ไว้หรือวะ
16 17นี่แหละมหากันถ้ามีตัว
เกิดหาหนึ่งเลย
กับ16มาแล้ว
เกิดหาศูนย์กูเว้ย
เกือบ
โอ้ตัวกูตั้ง17กูเกิดหลังปีอยู่ที่17สาวกู มึงอยู่ที่ว่า16ทำกูอ่ะ
ทำกันละ
ไอ้ลง YouTube เลยบ่ครับ
เอาลง YouTube นะ
เรื่องนี้เลยบ่ครับ
ก็ธรรมดาลงทรายแล้วก็ลงอ่ะนะแต่วันสิเวลาได้หั่น อืม
หาเบิ่งเอาได้
เดี๋ยวไปถามเบิ่งยำแรง
แต่ผมโทรหาได้ว่าลงคลิปไปผมสิไปแคปหน้าจอ
อืม
แอคงูน่ะ
ตัวกดติดตามช่องให้
ครับมันที่สีเด้งไงบ่
แต่มันถือกันนี่ YouTube เดี๋ยวไอ้สิบอก
มัน กดกระดิ่งไงวะโอ้ให้เพื่อนเบิ่งไงเพื่อ
นั่น
เพจเสื้อจังใดก็ครับ
ผม
YouTube
คนไอ้คนกาฬสินธุ์อรัญประทานเลยอ่ะใน YouTube
ก็ต้องผิดปองไปซื้อไอ้ละมันว่าในอันกาฬสินธุ์เขาไปลง เนี่ยผิด
ไม่สูบประมาณติดยังวะ
เฮ้ยใช่ใช่
มึงจะฟัง มันจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยเรานั่งของบอยู่หลังกล่อง
ดีครับ
แม่นครับผม
กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ผมมีความเห็นอะไร
นี่ครับติดตามเลยครับ
อืมเอาใจหลายน้องขอบใจขอบใจ
เอาตอนนั้นมีเกลือมากกันนัดกินตะหง
เอาเจ้าว่าฮะเอาว่าเขาอีกไหน
อ๋อโอ้
เอาซื้อมันไหม
เขาพาเรื่อง
ก็เป็นมีเกลือไหม
ผมไปซื้อ KFC มาเลี้ยงแล้ววะ
อะ
KFC ไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงไงมื้อนี้มันจะโดนแล้ว
KFC
เงินบ่มีครับ
ไอ้เปลี่ยนถ่ายรูปอีกรูปนึงก่อนสิครับ เอาคือเห็นในเพจว่าไอ้ได้เอาลงเพจบ่คืออันเพจปลอม
เพจปลอมเขาดูไปลง
เพจปลอมมา มันหลาย
ผมเห็นในเพจ
มันผู้ใดสั่งกันมาไอ้กับพวกหูเด้อ
เช้าคือนั่นหรืองาน
พวกนี้ผมก็รู้จักอยู่แถวบ้านผมแหละตั้งชื่นชม บ้านของผมก็อยู่ใกล้ๆชื่นชม
ผมก็รู้จักอยู่ครับ
แม่นอยู่บ่
งานครับ
ป้าไปฮอดชื่นชมปานนั้นน่ะ
แม่นครับมันอยู่ติดกันกับ
ติดกันกับชิ้นยืนไหมครับนี่ก็เพียงช่วงใกล้กันเลย
อืม อำเภอชื่นชมมันเป็นอำเภอบ่
มีอยู่ไสวะ
แม่นครับ
แม่นครับนี่ลัดไปทางห้วยเมฆนี่
มันใหญ่กว่าเชียงยืนบ่
โอ้มัน
สูสี
อุ้ย
สูสีเหรอครับ
สูสีเลย
นี่มันใหญ่กว่า
อุ้ยใหญ่อยู่เลย
ไอ้มิกมาตอนใดก็แฟเดือนนี้บ่วะให้เดือนมั้งหั่น
เนี่ยงามบ่ เอ้ย งามบ่
เออ
งาม
โอ้ย
ผู้สาวผมเนี่ย
เจ้
เอ้ยอยากโชว์นะ
แต่ตะกี้หมู่ผมมาหมู่ผมบ่รู้ไหมครับหมู่ผมเลี้ยวไปพุ่นหมู่ผมไปทางห้วยเมฆพุ่นนะครับ
ทักถามอยู่ ว่า ผู้สาวมันทักถามอยู่มาหาในอันมันบ่
ไปหวยมิกสวัสดิ์บุญเดีย
แล้วมื้อนี้ว่างผู้สาวมันนั่งกินน้ำครับ
เออไปสอด
เกี่ยวผู้สาวมาต้มไก่น้ำเนาะต้มเป็ดต้มหยัง
เขาท่า
ถามผู้สาวว่างก่อนเอาไปเฮ็ดงานอยู่
อืม
เอาสุมาอีว่าสิว่าเป็ดให้นี่เสาร์อาทิตย์แม่ว่างๆแม่
โอ้ย
เสาร์อาทิตย์บ่ว่างไปทำงานอยู่
มาบ่หัน
บ่มืออาทิตย์ได้ก็ได้
เออมื้อใดว่าง
เออเสาร์อาทิตย์
เออ
มื้อใดว่าง
มึงก็ไปเฮ็ดงาน
ซุมื้อนี่บ่ไปสู่เที่ยวเลยบ่
น่าจะไปสองมื้อมั้งไป
วันนี้เอ้า
บ่ได้ไปทุกเที่ยวไปแต่อาทิตย์นี้
ร้อยเอ็ดกับสารคาม
บ่สิ6 โมงแล้วแต่ว่าท่านค่ำอยู่เนี่ย
อืมโอ้
เขาฮอดบ้านไหนบ้าน6 โมงครึ่งมันเนี่ย เขามา29
ขี่ข้าวเดียว
นาทีมั้ง
โอ้ข้าวเดียวกันเนาะไก่หนึ่งขี่ควายเนาะ
เออยิงข่อยมันจวดกลับบ้านกันอันนี้แต่บ่อยากดันว่ะยานรถห่างว่ะ
อืม
เนี่ยแม่งสั่นเงืออยู่สเติมไง
โอ้เย็นดีนะว่าไง
ซึ่งขอบซึ่งนี่มันเป็นขอบ 1.2 ให้หลอดธรรมดา
1.4 1.4ครับ
ล้อเดิมเลยครับ
รอเดิมครับ
โอ้
ล้อเล็กล้อเดิม
อันนี้แม็กมันคือหน่วย
ซึ่งแม็กไอ้มันเป็น 1.2 นี่
แม่น
โอ้1.2
แม็กมันเป็น 1.2
1.2ครับแม่
เอ้าเดิมๆเลยครับเนี่ย
อืม
ไอ้เอาขั้นเก่าไปเทิร์นเอาบ่หรือว่าจั่งใดครับ
เอ้ยบ่แล้วเออเอาคันเก่าไปเทิร์น
ได้ล้อแม็กนำเลยบ่ครับ
บ่เดี๋ยวไอ้ซื้อใส่เอง
โอ้ดูเสียง
ขี่สบายไหม
มันทนกว่ากัน
อะไรมันทางนี้ไปนี่เขาจะ